นี่โอ้โห ร้านนี้สวยมากนะครับล้อม ร้อยมาลัยได้สวยมากเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มั่งครับนี่ขนมแบบไทยๆเจ๊เป้านะครับนี่โอ้จรีรัตน์พงศรี
เจริญพงศรี
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมคนเก่าแต่ไม่ใช่คนแก่ <laughs> นี่ โอ้ปีนี้ ล่ำสัน
ไม่ ล่ำอ้วน
<laughs>
ล่ำอ้วน
เนี่ยเดี๋ยวร่ำรวยปีนี้ร่ำรวยแน่นอนต่อไป นะครับเนาะให้ขายดิบขายดี นะแม่สายบัว นะแม่สายบัว สายเอ้ยสายบัวด้วยนะ เก็บเนื้อเก็บตัวขันหมากจะมา <laughs> นี่เดี๋ยวดูนะเอาเครื่องไหว้นี่เขาเรียกอะไรนะหนังหมู นะ น่าไปต้มกับเส้น เส้นกองร้อนเส้นกองร้อนเนี่ยนี่มีเครื่องปรุงนะครับเครื่องเส้นไหว้ร้านนี้เลยน้องแมนนะครับ แมนยูแมนซิตี้ นี่จัดเป็นแพ็คนะครับนี่ทางเข้าด้านทิศตะวันตกนะครับ นะทางเข้าทิศตะวันตก โอ้ปีนี้สุดยอดนะครับคึกคักมากนะครับใน ตลาดสดด่านช้างนะครับนี่ ข้างในเนี่ยนะครับนะเมื่อสักครู่นี้เราก็เดินมานี่ร้านหัวมุมเลย นะครับในราคาเหมือนเดิม ราคาเท่าเดิมใช่ไหมครับ กิโลกรัมละ10 ขีด นะ <laughs> นี่นะ70 บาทนะครับนี่ส้ม นะดูเอาอันนี้องุ่นนะองุ่นมีลูกเล็กลูกใหญ่ด้วยแอปเปิ้ล นี่ครับจะเน้นนะครับในตลาดด่านช้างจะเน้นไปทางเครื่องเส้นไหว้แล้วก็ผลไม้เนี่ยเขาจะเขียนเนี่ย9 อย่าง399นี่นะครับถาดใหญ่เมื่อกี้นี้ถาดเล็กเนี่ยนี่ถาดใหญ่นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีเหมือนกันนะนี่ก็จะมี แก้วมังกรนะแก้วมังกรนะครับแอปเปิ้ล นะสาลี่ ส้มสายน้ำผึ้งกล้วย นะองุ่นนะครับแล้วก็สับปะรดใช่ไหมสับปะรดด้วยชมพู่ นี่ครับนี่ที่เขาแพ็คไปเลยนี่มาได้เลยนะครับมาทันยังมาทันเยอะนะครับวันนี้ขายกันทั้งวัน วันนี้เป็นวันจ่ายนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงด่านช้างเนี่ยหนองปือบ่อพลอยกาญจนบุรี นะครับนะตลอดจนหนองยะไซ นะชัยนาทเนี่ยบ้านเชี่ยนเนี่ยนะครับ ตะบกเตี้ยหนองมะมงนะครับบ้านไร่อุทัยธานีนะมานี่นะครับ นี่ผลไม้จะเน้นนะครับนี่ผลไม้ นี่มาจาก ตลาดไทยเนาะผลไม้เรามาจากตลาดไทยบ้างสี่มุมเมือง นี่เนี่ยจะเกตโคนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิม60 บาทนี่50 บาทลูกเล็กลูกใหญ่80 บาท นี่อันนี้ชุดไหว้ด้วยฟักทองเป็น ผลไม้มงคล นะครับนี่ เยอะแยะมันนี่องุ่นลูกเล็กลูกใหญ่ นะครับเขาเขียนแปะป้ายไว้เลยนี่ครับ นะ150 บาทนะฮะนี่ดูได้นะครับที่ทาง นะทางเข้าทิศตะวันตกนะครับนี่ผลไม้นี่ถ้วยฟูถ้วยฟูถ้วยฟู25 บาทนะ25 บาทนี่ดูคนขายสวยมากสวยกว่าขนมอีก <laughs> นี่อยู่ตรงนี้เลยขายทุกปีนะครับอันนี้ผักปลอดสารพิษ นะดูคนขายเถอะนะสะโอดสะอง นะร่างเล็กร่างบาง นะสวยมาก นะดูจัดเป็นระเบียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดูกันต่อ นะฝั่งโน้นนะครับ นะต้องฝากทุกคนนะครับนะมาตลาดสดด่านช้างเนี่ยมาให้รอบนะครับนี่อยู่ นะครับนะเราพามาดูเรื่อยๆนะครับพามาดูเรื่อยๆเนี่ย ทางเข้าทางออกนะด้านทิศตะวันตก ทิศตะวัน